ที่ทนายตั้มนะครับ ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับ ออกมาเปิดประเด็นนะครับ เรื่องดารารุ่นใหญ่นะครับ ตบหน้าดาราไทยนะครับ ที่ประเทศเกาหลีนะครับ ซึ่งต่อมานะครับก็มีการ ประเด็นดราม่ากันนะครับ ว่ามีการตบจริงไม่จริงนะครับ หรือว่าใช่การตบหรือเปล่านะครับ สุดท้ายเนี่ย ก็มีการที่จะมาเผยแพร่คลิปออกมานะครับ ว่ามีการตบหรือว่าทำร้ายกันนะครับ ที่ประเทศเกาหลี ตามข่าวเบื้องต้นนะครับ ก็เห็นว่ามีการไปแจ้งตำรวจนะครับ หรือว่าดำเนินคดีกันนะครับ ที่ประเทศเกาหลีแล้ว นอกจากนี้เนี่ยประเด็นต่อมานะครับ ก็คือถ้าทั้งสองเนี่ยกลับมานะครับที่ประเทศไทย เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นคนไทยด้วยกันใช่ไหมครับ ไปด้วยกันนะครับ แล้วก็มีการตบตีหรือทำร้ายกันเนี่ย ถ้ากลับมาที่ไทยนะครับ จะสามารถเอาผิดได้ไหมนะครับ ประเด็นนี้ เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับ เนื่องจากนะครับผู้ทำผิดเนี่ยเป็นคนไทยนะครับ แล้วก็ผู้เสียหายเนี่ยก็เป็นคนไทยนะครับ ดังนั้นเนี่ยการเอาผิดใน การเอาผิดกันในประเทศไทยนะครับ หลังจากที่กลับมาแล้วเนี่ย ก็มีความเป็นไปได้นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ากฎหมายนะครับของบ้านเราเนี่ยก็มีการเปิดช่องนะครับสำหรับความผิดหรือการกระทำความผิดบางอย่างเนี่ย ที่ผู้กระทำความผิดเป็นคนไทย หรือว่าผู้เสียหายเป็นคนไทยเนี่ยสามารถที่จะดำเนินการเอาผิด หรือว่าลงโทษ ภายในประเทศไทยได้นะครับ ซึ่งกฎหมายหลักๆนะครับ ในเรื่องของการกระทำความผิดทางอาญา ก็คือประมวลกฎหมายอาญานะครับ แล้วก็ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับ ซึ่งจะ มีวิธีการพิจารณายังไงนะครับ แจ้งความดำเนินคดียังไงนะครับ ใครเป็นผู้มีอำนาจสอบสวน ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาเนี่ยก็จะมีการกำหนดเอาไว้นะครับ อย่างกรณีนะครับตามข่าวนะครับ เป็นการกระทำความผิดนะครับ ที่ต่างประเทศนะครับ ผู้กระทำความผิดเป็นคนไทยนะครับ ผู้เสียหายก็เป็นคนไทย ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับ มาตรา ยี่สิบ เนี่ย บอกไว้ว่านะครับ ถ้าความผิดซึ่งมีโทษตามกฎหมายไทยนะครับ ได้กระทำลงนอกราชอาณาจักรไทย ให้อัยการสูงสุด หรือผู้รักษาการแทนพนักงานสอบสวน ผู้รับผิดชอบ หรือจะมอบหมายหน้าที่นั้น ให้พนักงานอัยการหรือพนักงานสอบสวนคนใดเป็นผู้รับผิดชอบทำการสอบสวนแทนก็ได้นะครับสำหรับนะครับการกระทำความผิดทางอาญานะครับ นอกราชอาณาจักรนะครับ ก็มีการระบุไว้ในประมวลกฎหมายอาญานะครับ มาตรา แปด นะครับ บอกไว้ว่าผู้ใดกระทำความผิดนอกราชอาณาจักรและนะครับ กไก่เนี่ยผู้กระทำความผิดนั้นเป็นคนไทยนะครับ และรัฐบาลแห่งประเทศที่ความผิดได้เกิดขึ้น หรือนะครับผู้เสียหายได้ร้องขอให้ลงโทษนะครับ อันนี้ผู้กระทำความผิดเป็นคนไทยนะครับ แล้วก็ผู้เสียหายก็เป็นคนไทย สามารถที่จะร้องขอให้ลงโทษได้นะครับ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา แปด วงเล็บกไก่นะครับ แล้วแล้วในส่วนของวรรคสองนะครับถ้าถ้าความผิดนั้นเป็นความผิดดังที่ระบุไว้ดังต่อไปนี้จะต้องรับโทษภายในราชอาณาจักรนะครับอันนี้ก็ต้องไปดูว่ามีการกำหนดความผิดอะไรไว้บ้างนะครับ ในประมวลกฎหมายอาญามาตราแปดวรรคสองวงเล็บที่ห้านะครับ ก็คือความผิดต่อร่างกายนะครับตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา สองเก้าห้าถึงสองเก้าแปดนะครับก็คือความผิดเกี่ยวกับการทำร้ายร่างกายนะครับเดี๋ยวเราไปดูประมวลกฎหมายอาญามาตราสองเก้าห้านะครับที่อ้างไปว่าสามารถเอาผู้กระทำความผิดนอกราชอาณาจักรนะครับมาลงโทษในราชอาณาจักรได้นะครับก็คือมาตราสองเก้าห้านะครับผู้ใดทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจของผู้อื่นนั้นนะครับผู้นั้นกระทำความผิดฐานทำร้ายร่างกายต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสองปีหรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับสำหรับเรื่องการทำร้ายร่างกายนะครับหรือว่าการทำร้ายเนี่ยก็มี อยู่ในประมวลกฎหมายอาญามาตราสามเก้าหนึ่งอีกเรื่องอีกมาตราหนึ่งนะครับในเรื่องของผู้ใดเนี่ย ใช้กำลังทำร้ายผู้อื่นนะครับโดยไม่ถึงกับเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจนะครับต้องต้องระวังโทษจำคุก ไม่เกินหนึ่งเดือนหรือปรับไม่เกินหนึ่งบาท หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับอันนี้ก็จะเป็นความผิดลหุโทษนะครับก็คือมีการทำร้ายกันแหละแต่ไม่ถึงขนาดเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจอะไรนะครับอันนี้กฎหมายก็ลงโทษสถานเบาก็คือจำคุกแค่หนึ่งเดือนหรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับและความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามเก้าหนึ่งนี้นะครับก็ไม่ได้เป็นความผิดที่จะมาลงโทษ ในราชอาณาจักรไทยที่กำหนดไว้ในมาตราแปดวรรคสองนะครับ ดังนั้นเนี่ยประเด็นตามข่าวนะครับกรณีที่มีการตบหน้ากันนะครับ ต้องมาพิจารณาก่อนนะครับว่าเป็นการทำร้ายร่างกายเนี่ย ถึง เกิดเกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจหรือเปล่านะครับจะเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสองเก้าห้าหรือมาตราสามเก้าหนึ่งกันแน่นะครับ เพราะมีผลต่างกันถ้าเป็นมาตราสองเก้าห้าเนี่ยทำร้ายร่างกายนะครับ ตามสองเก้าห้าเนี่ยสามารถเอาผิดในราชในราชอาณาจักรได้นะครับแต่ถ้าเป็น ความผิดลหุโทษนะครับแค่ทำร้ายร่างกายไม่เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจเนี่ยตามสามเก้าหนึ่งเนี่ย ก็จะไม่สามารถเอาผิดในราชอาณาจักรได้นะครับ ผมก็เลยนะครับไปสืบค้นนะครับแนวคำพิพากษาของศาลฎีกานะครับที่ตัดสินเกี่ยวกับพฤติการของการกระทำความผิดลักษณะแบบคล้ายๆกันนะครับว่ากรณีแบบนี้ศาลจะมองว่าเป็นความผิดตามสองเก้าห้าหรือว่า สามเก้าหนึ่งนะครับ ตัวอย่างคำพิพากษาศาลฎีกาที่ สามหกสามศูนย์ทับสองห้าห้าศูนย์ นะครับการทำการทำให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจอันเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสองเก้าห้านั้นจะต้องพิจารณาถึงพฤติการแห่งการ กระทำของจำเลยและบาดแผลของผู้เสียหายที่สองนะครับประกอบกันผู้เสียหายที่สองถูกจำเลยใช้กำปั้นและมือทุบตีบริเวณท้ายทอยและด้านหลังหลายครั้งได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยแต่ไม่ปรากฏบาดแผล ทั้งตามคำฟ้องโจทก์บรรยายเพียงว่าจำเลยใช้กำลังประทุษร้ายบริเวณใบหน้า ของผู้เสียหายที่สองจำนวนสองครั้งการกระทำของจำเลยจึงไม่เป็นอันตรายแก่กายหรือจิตใจตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองเก้าห้า แต่เป็นเพียงความผิดฐานใช้กำลังทำร้ายร่างกายผู้อื่นไม่ถึงกับเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามเก้าหนึ่ง ดังนั้นนะครับตามความเห็นของผมนะครับการตบหน้าโดยไม่ทำให้เกิดบาดแผลรุนแรงใดๆเนี่ยไม่เป็นความผิดฐานทำร้ายร่างกายตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองเก้าห้า นะครับแต่นะครับแต่เป็นความผิดลหุโทษนะครับฐานทำร้ายผู้อื่นโดยไม่เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจนะครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามเก้าหนึ่ง เท่านั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยกรณีนี้นะครับถ้ากลับมาดำเนินคดีกันภายในประเทศเนี่ย จะมาเอาผิดกันภายในประเทศเนี่ยไม่ได้นะครับ ก็ต้องดำเนินการหรือว่าเอาผิดกันที่ประเทศเกาหลีเลยให้จบนะครับ ประเด็นที่กล่าวไปนะครับเป็นการเอาผิดทางอาญานะครับส่วนเรื่องความเสียหายทางแพ่งเนี่ย อันนี้ก็ยังสามารถเอาผิดภายในประเทศหรือว่าฟ้องร้องกันได้อยู่นะครับ